หก พฤติกรรมเสี่ยงมะเร็งกระเพาะอาหาร หนึ่ง ดื่มแอลกอฮอล์ แม้ว่าเอทานอลในแอลกอฮอล์เมื่อเข้าสู่ระบบเผาผลาญของร่างกาย มันจะแปรเปลี่ยนกลายเป็นสารก่อมะเร็งได้ สอง สูบบุหรี่จัด สารพิษในบุหรี่สามารถส่งผลให้เกิดการอักเสบ หรือแผลในกระเพาะอาหาร เป็นการเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งกระเพาะอาหารได้ สาม ชอบกินปิ้งย่างและเนื้อสัตว์แปรรูป มีการศึกษาพบว่าอาหารปิ้งย่างหรืออาหารที่ถูกปรุงสุกแบบมีความร้อนสัมผัสโดยตรงกับอาหาร รวมถึงสารไนเตรต ไนไตรท์ที่ใช้เป็นสารกันเสียในอาหารประเภทเนื้อสัตว์แปรรูป เช่น ไส้กรอก แฮม เบคอน อาหารเหล่านี้ล้วนเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร และยังมีมะเร็งตับ ไต ลำไส้ หรือตับอ่อนได้ สี่ ไม่ชอบกินผักและผลไม้ ผักผลไม้มีสารต้านมะเร็ง โดยเฉพาะผักผลไม้สีเขียว หรือสีเหลือง ยิ่งในผักพื้นบ้านของไทยหลายชนิด ล้วนมีคุณสมบัติในการช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งได้ ดังนั้นควรกินผักผลไม้เป็นประจำ ห้า กินเค็ม เน้นอาหารโซเดียมสูง การบริโภคอาหารเค็ม หรืออาหารที่มีเกลือเป็นส่วนประกอบ นอกจากจะเสี่ยงไตพัง ยังเพิ่มโอกาสในการเกิดโรคมะเร็งกระเพาะอาหารได้อีกด้วย หก ไม่ควบคุมน้ำหนัก ปล่อยให้อ้วน ผู้ที่มีน้ำหนักเกินกว่ามาตรฐาน มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งยิ่งขึ้น ระดับไขมันสูง มีความสัมพันธ์กับการเกิดโรคมะเร็ง โดยเฉพาะผลการศึกษาพบว่า สภาวะอ้วนเพิ่มโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งได้มากถึง สิบเอ็ด ชนิด และส่วนใหญ่เป็นโรคมะเร็งทางเดินอาหาร
สุขภาพดีสร้างได้ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงนะครับ